เราไม่มีตัวอย่างครับ Case Study ต่างประเทศก็ไม่มีแบบนี้นะครับ เราปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ มากมาย เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการขยายแฟรนไชส์และผมเชื่อมั่นว่าทั้งสองท่าน ทั้งมหานครโลหะและแฟรนไชส์ซีท่านจะสำเร็จไปร่วมกัน ขอให้ธุรกิจของท่านประสบความสำเร็จครับ ขอให้ท่านเป็นหนึ่งในโมเดลแฟรนไชส์ที่ดีที่สุดของประเทศไทย และเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาสังคมของประเทศไทยครับ ขอบพระคุณครับ
วันที่ เจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับเป็นอีกก้าวสำคัญของมหานครโลหะ กับการจัดพิธีลงนามสัญญาแฟรนไชส์ครั้งแรกของเรา ณ โรงแรม คอร์ทยาร์ด บาย แมริออท กรุงเทพ สุวรรณภูมิ แอร์พอร์ต วันนี้เราภูมิใจอย่างยิ่งที่จะประกาศว่า มหานครโลหะกำลังจะมีแฟรนไชส์ซีรายแรก โดยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการขยายธุรกิจ ภายในงานนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวรเมธ อัครปรีดี ประธานกรรมการบริษัท มหานครรุ่งเรืองรีไซเคิล จำกัด เป็นผู้ลงนามสัญญาแฟรนไชส์ในครั้งนี้ การลงนามในวันนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นในระบบแฟรนไชส์ของมหานครโลหะ แต่ยังเป็นการเริ่มต้นความร่วมมือที่แข็งแกร่งในการขยายธุรกิจรีไซเคิล เราขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการผลักดันและสนับสนุนให้มหานครโลหะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และเราหวังว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะนำพาความสำเร็จมาสู่ทุกฝ่าย เพราะมหานครโลหะให้คุณค่าทุกการทิ้ง